พูดถึงเนี่ย เราชนะเพราะว่าลูกเนี้ยเพราะว่าแตก
ครับ
ถ้าคิดว่า ไม่แตกหรือว่าแตกแล้วได้ชกต่อเนี่ย เราจะเอาลูกไหนชนะเขา
ก็แข้งขวาครับ
แข้งขวา แล้วต่อยไปนี่เขามีอาวุธอะไรที่เราสร้างความหนักใจให้เรามั่ง
มีศอกเหมือนกันครับ แล้วก็ศอกมาแก้เหมือนกัน
อ๋อมีศอกก็เลยชิงฟันศอกก่อน
ครับ ครับผมเพราะดูคลิปเขาฟันศอกไอ้ล่าสุดทำศอกเพชรวันนอน
อ่าเอามาพี่
ถาม อะไรนิดนึงเมื่อกี้ได้ยินคุณพ่อพูดแว่วๆว่า อยากจะ ให้หายคาใจกับแอดเทวดาอันนี้จริงไหมครับน้อง
อ่า
ก็
นี่จริงนะ
ฮะ
จริงไหม
เรื่องจริงเลยพอเขาบอกแอดเทวดามาต่อยแทนมันดีใจใหญ่นะ
อ่า เอาเหรอ
พอเปลี่ยนไปเจริญสุขมันบอกอะไรพ่อ
อ่า
เรื่องจริงเลยนะพอนั้นโทรมาบอกแอดเทวดามาต่อยแทนมันบอกดีโพได้เต็มที่เขาได้มาแทนมั้งไง
ครับ เคยแพ้
แพ้วันก่อนที่ว่า
นานยัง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 
ที่ราชดำเนิน
เขาเป็นโควิดเพิ่งหายแล้วผมรับรายการเร็วเกินไป
อ๋อตอน อ๋อตอนนั้นใช่ไหมจำได้จำได้เออเออจำได้อยู่
ไม่ฟื้นวันนั้น ตอนเย็นก่อนไปชกนี่ช่าง53 โลกว่าๆคิดดูไม่ฟื้นแต่ผมก็จำใจ
ครับ มีโอกาสนี่
อยาก
ได้พี่บาบีอยากจะ
พูดเองนี่
อ่าอ่าอ่า
ไหนโฟอยากจะ
ขอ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 
ก็โฟ
ก็
ขอ
อยาก
มีโอกาส
แก้มือไหม
แก้มือกับคนกับพ่อ
ก็ แก้มืออยู่ครับ
พิกัดเท่าไหร่วันนั้นที่แพ้
พิกัด 110 113
วันนั้นก็นั่นเตะเผือนลอมบิงนะ
113
113หรือ112 เนี่ย
เตะเทวดาเตะ 500 ลอมบิ
เราก็ขอเจอพิกัดเท่าไหร่ถ้าเกิดเจอกันใหม่
พิกัด 13 14
งไม่มีสบาย
113เนาะ113ปอนด์นะ
ครับผม
เชื่อว่าทีมงานเพชรดีก็คงจะได้ยินแล้วแหละ
ฝากถึงเสี่ยโบ๊ทหน่อยแล้วกันนะ
นะ อ่ะฝากถึงเสี่ยโบ๊ทหน่อยขอ
แบบตรงๆเลย
ก็ฝากเสี่ยโบ๊ทช่วยจัดให้ด้วยนะครับ จะแก้มือให้สำเร็จครับเพราะไฟต์นั้นร่างกายไม่ได้เต็มร้อยจริงๆครับ
งวดก็ อ๋อ
หายจากโควิดไม่ฟื้น
อ้าว พี่บาวี ฝากถึงฝากลูกชายหน่อยนะขอเลยครับ
ก็มัน ขอบคุณมาก FC ที่ตามเชียร์อยู่
ครับ
ตอนนี้กระดูกเริ่มได้ใจเริ่มมาแล้ว
ใจเริ่มมาแล้วนะ
ใจเริ่มมาแล้ว
เอาละครับเหมือนพ่อกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถึง
เดี๋ยวจะตามล่าให้หมด
อ่า
ไอ้พวกเกรดเอทั้งหลายที่มันเคยแพ้
ครับผมครับผม
ครับ
เอาละครับขอบคุณมากครับอันนี้อดีตยอดมวยดังเลยนะครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะฮะคุณพ่อของโกวิว
ครับ
จากบาดแผล
บาดแผลก็ ค่อนข้างใหญ่และลึกนะแล้วก็มันไหลลงตาด้วยมีอาการนักมวยมีอาการเลือดเข้าตา
ครับ
แล้วก็ศีรษะด้วย
ครับพี่หมอ
ก็เลือดเยอะ
พูดถึงอันตรายครับถ้าปล่อยไปความอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นครับพี่
อันตรายคือนักมวยมาไม่เห็นมันอาจจะโดนอาวุธหนักได้ไงอันตรายได้
ครับ
ก้านคอหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ ประสิทธิภาพในการมองเห็นนี่ลดลงไปเลย
นี่แหละ โอ้โหเนาะแค่เหงื่อเข้าตายังแสบเลย
โด นเยอะมากหมอนกโอ้โห
แค่เหงื่อเข้าตายังแสบเลย
บาดก็นั่นเลย
ครับโอ้จิตใจเข้มแข็งมากครับเจริญสุข
ผมเป็นชักมาลาเลย
ครับเป็นไงครับพี่วี
ผมก็ตั้งใจมาตรงนี้
วันนี้มาแทนด้วยนี่พี่เนาะ
เขาเลยมาแทน
เอาเหรอ
คือเขาต่อยวันศุกร์นี่
เอาก็รายการใกล้ๆอยู่
และกระดูกเหล็กเขาถอน ดีแล้วเลย
ถ้าไม่มีศอกเลยเป็นไงพี่
ผมว่าก็โดน ไอ้แขนไม่ขึ้นหรอกเพราะเขา ไม่ใช่ว่าโมนะดู ไอ้5-6ไฟที่เขาชนะมามีเพชรวานอนที่แข็งอยู่ตัวเดียว เหลือไอ้ก่อนหน้านั้นต่อยโฟวินไม่ได้สักตัว
พูดง่ายว่าตอนนี้ลูกชายมาแล้วนะ
ก็มาแล้วดวงก็มาด้วยอย่างนี้
ทุกอย่างมาหมดแล้วนะ
มาหมดแล้ว
ก็รอเวลา
ไว้หน้า ขอเอสเทวดาทีวันก่อนร่างกายไม่เต็มร้อย
ไอ้ธรรมดาวันนั้นแพ้ราชดำเนินอีกกิ๊กเดียวเอง
เพราะว่าไม่ใช่กิ๊กเดียวเพราะ ผมรับรายการเร็วไปเพราะลูกเพิ่งหายจากโควิด
ครับพี่
วันนั้นขนาดเตะเอสเทวดาล้มเองตั้งกี่รอบด้วย ไปตอนเย็นน้ำหนัก53
ถ้าเจอ
โลกว่ากินแล้วอะไรว่ามันไม่ฟื้น แต่มันแก้ไขไม่ได้แล้วนะรับรายการมาแล้ว
ถ้าเจอกันอีกรอบนี้เป็นไงไอ้เทวดารอบนี้น่าจะดีกว่าเดิมนะ
นี่เมื่อวานนัดโทรมาแจ้งว่าเอาเอสเทวดามาต่อยแทนโอ้มันดีใจใหญ่นะ
จะได้แก้แค้นใช่ไหม
มันดีใจใหญ่นะ
พี่ไปยินดีกับลูกชายก่อนดีกว่าพี่ขอบคุณมากครับผม